เสียงเพลงเข้าถึงหัวใจเพื่อบอกทุกคนในครอบครัวให้หันมาเอาใจใส่อย่างจริงจังกับการงดเหล้าเข้าพรรษาแม้เพียงสามเดือนก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำได้ ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคึกคักเป็นพิเศษนอกจากการซ้อมปั่นจักรยาน Bike for Mom ของคณะรัฐมนตรีซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมีกลุ่มรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษานำโดยนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆมาปักหลักที่หน้าตึกบัญชาการ
การรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยเริ่มทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทำต่อเนื่องกันมา สิบ กว่าปี ผลประเมินครั้งล่าสุดนะครับ โดยศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยปัญหาสุรานะครับ ซึ่งทำโดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาเนี่ย บอกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ย ได้กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทในช่วง สาม เดือน ปกติแล้วเนี่ยคนไทยที่ดื่มเหล้าปีหนึ่งที่ว่ามูลค่า สองแสน ล้านบาทเนี่ยอันนั้นเป็นเฉพาะค่าเหล้า แต่ความสูญเสียที่ตามมาเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขมีหน่วยงานหนึ่งชื่อไฮแท็บนะครับ เขาประเมินว่าความสูญเสียที่ตามมาเนี่ยทั้งเกิดอุบัติเหตุจราจรโรคภัยไข้เจ็บแรงงานด้อยประสิทธิภาพตายก่อนวัยอันควรเนี่ย ความสูญเสียอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงในขณะนี้คือคนที่เข้ามาดื่มเหล้าอายุน้อยลงเรื่อยๆเป็นกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมและนักศึกษาเพิ่มขึ้น
แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งคือเยาวชน มีแนวโน้มที่จะเพิ่ม อันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมาก ก็คือเขาเริ่มดื่มเร็วเนี่ย แอลกอฮอล์มันมีฤทธิ์โดยตรงกับสมอง และแอลกอฮอล์เป็นสิ่งเสพติดแบบเดียวกับยาเสพติดผิดกฎหมาย เพียงแต่มันเป็นสินค้าถูกกฎหมาย และโอกาสเข้าถึงมันง่าย แนวโน้มจะไปติดยาเสพติดผิดกฎหมายเนี่ยมากกว่า ห้าถึงสิบ เท่าด้วย
อุบัติเหตุบนท้องถนนคนเสียชีวิตทุกปี สองหมื่น กว่าศพ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเหล้าเป็นต้นเหตุ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลหยุดยาวปีใหม่ไทย อุบัติเหตุบนท้องถนนจากเดิมช่วง เจ็ด วันอันตราย เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ศพ แต่จากการรณรงค์ของเครือข่ายงดเหล้า ปัจจุบันลดลงเหลือ สามร้อย กว่าศพ จัดเป็นแชมป์อันดับต้นๆของโลก
แต่สิ่งที่มันอันตรายการกินเหล้าหนึ่งก็คือว่า อย่าทำให้คนอื่นร้อน คนอื่นคือใคร ถ้าท่านขับรถแล้วท่านไปชนรถคนอื่นเขาเนี่ย แล้วเขาไม่รู้เรื่องเลยแล้วเขาขับในเลนของเขาแล้วเขาตายไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยบาปนะเขาตายเขาเดือดร้อน นะสองคนที่เดือดร้อนใครตัวเอง ไม่ใช่ตัวเองครอบครัวเขาตัวเองตายไปแล้ว ไม่รู้เรื่องครอบครัวต้องมาจัดงานศพเสียเงินเสียทองลูกหลานมาเสียน้ำตาร้องไห้อีกนะนั่นอันที่สองเสียที่สามคือประเทศก็ต้องมาเสียเงินไปในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่อง นะต้องมาดูแลตรงนี้ตรงนั้นต้องออกกฎหมายอะไรให้มันเสียสมอง เจ้าที่ก็ต้องทุ่มเทกำลังเพิ่มขึ้นเพื่อไปดูแลคนเมาเนี่ย ผมถามว่าถ้าเมาแล้วเมาอยู่บ้านผมเคยถามลูกน้องทหารผมว่ามันทำไมมันกินเหล้าทั้งวันเลยเนี่ย เย็นในตอนเย็นทำไมกลับบ้านกินเหล้าทุกวันวันเช้าเมียเขาบ่น เขาบอกว่าผมกลุ้มใจครับ แล้วกินเหล้าแล้วมันหายหายครับกินแล้วมันเมาแล้วหลับไปเลยแล้วตื่นมา ตื่นมาแล้วมันกลุ้มหรือเปล่ากลุ้มกว่าเดิมทำไมไม่มีตังค์จ่ายค่าเหล้าเขาอีกแล้วมันกินทำไมวะนั่นน่ะ ก็นั่นน่ะก็สอนเข้ามาแบบนี้นะบัลลังก์ก็เลิกเพราะ เพราะว่าไม่รู้กินไปไม่รู้จะกินไปทำไมลดมันลงเถอะครับลดละเลิก
คืนความสุขให้กับครอบครัวต้องเชื่อบิ๊กตู่พัฒนาชาติอย่าเป็นทาสสุรา อัมพาสันติเมธนีดลหมายข่าวนิวทีวีรายงาน
นายกครับท่านครับมองกล้องนะครับท่านครับ หักก็ได้ครับท่านครับ
นะ ช่วยกันช่วยกัน